Demi, you're not being a very nice girl.
เหลือ เด เมีย
Stop it. Ah, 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 ah.
เดี๋ยวเล่น
Demi, stop. เออใช่โอ้ย โอ้ย
แอนขาที่สามไปแล้ว
ก็รู้อยู่แล้วว่าแข็งมาก
ขาที่สามเหรอ
คืนนี้เดี๋ยวจะให้ไข่ย้วย Daily
Dean's
Plus. Yeah.
อะไร เอ๋ยเอามือมาเชียร์เอามือมาเชียร์ดูดูเอามือมาเชียร์อ่ะมา มาป่ะ หิวยังครับ เดี๋ยววันนี้มันมีจะออกกำลังกายนะครับ One, two, and ช่วยกันปั่นอาหารกัน บายบาย
คิดว่ามามี่ต้องชอบดอกไม้ใช่ไหมคะ สีอะไรคะ สี rainbow เหรอ โอเค She said mommy will like a rainbow flower. What do you think?
I think you like mine. So like a diamond.
A diamond? Wow.
No, a rainbow. A rainbow diamond.
Yeah. A rainbow diamond.
เดมี่เอา diamond กับดอกไม้ rainbow อย่างเอาดอกไม้
อ๋อเหรอ
rainbow จริงๆ แล้วก็ diamond ใส่เพชรแล้วก็ diamond rainbow ใส่เพชรก็ดอกไม้จริงๆที่ไม่ใช่
มันมี
diamond แล้วก็แล้ว diamond ใส่ rainbow แล้วก็เพชร
โอเคคืออย่างนี้เดี๋ยวมี
ผมมีความตั้งใจว่าจะจัดเซอร์ไพรส์ให้กับเดียหนึ่งชิ้นในวันนี้นะ ในโอกาสที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็น push gift ก็คือกับการคลอดลูกให้ให้สามี บางทีต่างชาติก็จะมีเป็นเป็นชิ้นเป็นเป็นคนๆเอา นี่ผ่านมาสามคนแล้วยังไม่เคยซื้อให้สักชิ้นหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คงต้องเป็นชิ้นที่ใหญ่แล้วก็ special สักหน่อยแล้วกันนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
There's a diamond flower right here. เดี๋ยวแต่ทำไมมันไม่ใช่ดอกไม้
อันนี้เป็นดอกไม้ อันนี้เป็นผีเสื้อ
อยากเอา
เราค่อยๆดูแล้วก็เลือกสวยๆให้หมามีเลย Wow, look at the diamonds there.
Diamond กับดอกไม้ rainbow
นี่อันนี้ของใคร ว้าวควันขึ้นเลย อันนี้ก็จะมีเนื้อไก่ ผักขม ฟักทอง แครอท แล้วก็ลูกแพร แล้วเราก็นึ่งเสร็จแล้วเราก็จะเอามาปัดนี่ให้หนูกิน โอเคไหมคะ ยะ อันนี้ก็เป็นสต๊อกไก่ซุปไก่ ว้าว ว้าว นี่ ย้อน นี่ชิมสักคำหนึ่ง ยามิ อร่อยไหม น้ำลายยืดจะถึงช้อนเลย อร่อยใช่ไหม
เลือกมาแล้วนี่เป็นไข่ความหมายด
เลือกมาแล้วเดมี่เลือกมาแล้วเป็นไข่ค่ะความหมายดีความหมายแบบเป็น
ี
ครับ
new born new beginning แล้วก็ใบนี้จะเปิดได้ด้วยนะคะ
ครับ ว้าวคือสามารถใส่อะไรเข้าไปข้างในบ้างเออเดมี่ใส่เข้าไปแล้วนี่เดมี่ใส่อะไรอันนี้จะให้หม่ามีด้วยเหรอชิ้นนั้นอ่ะ
ใส่อะไรกันใช่ มี ladybug อยู่ข้างในปะคะ
เดมี่
เบาๆ don't pull it don't pull it Demi
I want that.
พี่ดีกำลังดูอยู่ไม่เป็นไรค่ะ
เดมี่อยากเอามาใส่
อ๋ออ่ะลองใส่ดูก่อนไหมแล้วเอาออกมาใหม่นะไม่ดึง
อันนี้เป็นของเอ่อผู้ใหญ่ใส่ได้เด็กใส่ได้ค่ะ
หรือว่า อ่ะอ่ะ Demi stop Demi you're not being a very nice girl stop it
เดี๋ยว เดมี่เอา เดมี่
อ่ะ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  stop
เดี๋ยวเล่นนะ
Demi stop you're not being very nice
ดีเล่นอยากเอา
Demi
อยากเอาวันนะ
ก็เดมี่มีแล้วหนึ่งเส้นแล้วก็ให้พี่ดีคนละหนึ่งเส้นไม่ได้เหรอคะ Here
เดมี่อยากเอาเดมี่ต้องให้เล่นอันนึงด้วย
แลกกันได้ไหมคะ
โอเคไหม
โอเคได้ของแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมเย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
้ เอ้า
เด็กเด็กเด็กเย้
It's not her birthday but it's a special present.
Yes.
สุดยอด กินเก่งมาก ถึงเวลากินข้าว จานนี้ของพ่อแมท พ่อแมทหายไปไหนไม่รู้ไม่รับสายภรรยาเหมือนเคย ดิออนกินอากงกิน ดิออนมองกง
มัมมัม
อากาศนะเนี่ยเพิ่งกินนมไปสี่ออนเอง
อืม
ต้องจับช้อนหรอ
ยำยำ
กินเก่งมากเลยนี่สามช้อนเลยนะเนี่ย อันนี้เมนูที่สองทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็คือลูกแพรนึ่ง แล้วก็แช่เย็นไว้ ก็อาหารร้อนเสร็จก็ต้องตามด้วยอาหารหวานก็คือผลไม้ลูกแพร โอเค come on เย็นไหม <laughs> ยังไง ยังไง อ่าชอบชอบ อืม อืม คุณดีออน คุณดีออนชอบครับ ฮะฮะ เบ่งแน่เลยอ่ะ เบ่งเออแน่เลย ไปเออเนี่ยว่าเบ่งเออชัวร์ชัวร์ เออ ไปนั่งส้วมเถอะลูกปะ
เนื่องจากคุณอะ push ลูกมาสามคนแล้วนะ อ่า push
พุชคนนี้ออก มาล่าสุดนะ
push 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 ดิแลน push เดมี่แล้วก็ push ดิออนมาแล้วออกมาให้แล้ว
พุชเจ้านี้ออกมา ทำไมคะ
ฉันเลยมีของดีจะให้
อะไรคะคุณจะไปทำหมันเหรอคะ
อืมอ้าวรู้ได้ไง
แพ็กเกจทำหมันเหรอแพ็กเกจทำหมันหรือเปล่า
ยังยังยังดีกว่านั้นอีก
อะไรอะ
ดีกว่านั้นอีกฉัน และลูกๆซื้อ
อะไร
Push Gift มาให้
คืออะไรอันนี้คือแบบ โอ้โหกล่องสวยงามดิออนนี่อะไรลูกนี่แล้ว Oh my god
It's an egg มันมีความหมายมากนอกจากเป็น
โอ้ทำไมลูก
อะไรอะไรเอาเอาเอาอะไรเอาอะไรเนื่องจากว่าไข่ก็มีความหมายเพราะว่าคุณคลอดคลอดคลอด
แต่ว่าเดียจะไม่จะไม่ไข่อีกนะ
อ่าก็เก็บไข่ไว้เก็บไข่ไว้
ไม่ต้องเก็บไข่แล้วคือเดียไข่สามแล้วนะไข่มาสามแล้วฟองที่สี่ไม่ต้องแล้วพ่อ
อ่าเก็บ อ่าเก็บอ่าเก็บเก็บฟองนี้ไว้เก็บฟองนี้ไว้เป็นฟองที่สี่แล้วกันก็คือนี่แหละ
Oh my god คือเนื้อ
ไข่ก็คือ new beginning แล้วก็พูดถึงการมีลูกสามคนคลอดลูกไก่มาแล้วสามตัวนะ
ไก่สามตัวตัวนี้ตัวตัวที่สามอยู่นี่
ใช่
จริงเหรอผ่านมาตั้งสามคนเพิ่งได้อ่ะ
Diamond ring กับสร้อยเพชรนี่ก็ต้องมี
จริงอ่ะ
แกะแล้วนี่ไง
อุ้ยมันเหมือนล็อกเก็ต
มันเก็บของได้
แล้ว so cute คืออะไรอะเต่าทองเหรอ
อืม
สามคนแล้วได้ Push Gift แล้ว
อืมอืมอืม อ
ขอบคุณค่ะ
ืม
กราบคุณสามีนะคะ
ต้องกราบเลยแหละอย่างเงี้ย
อ๋อ so cute ชอบมากขอบคุณค่ะ
ชอบไหมไข่
daddy
ตอนนี้ก็เอาไข่ เพชรไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็คืนนี้เดี๋ยวจะให้ไข่ย้วย
คืออะไร
โอเค
ทุเรศ อ๋อผวนโอเคอีพี่แมทบ้า
แต่ถึงจะซื้อของขวัญที่มีมูลค่าแบบสูงให้แล้วในวันนี้จริงๆก็มีอย่างที่อยากจะให้ด้วยเพราะว่านอกจาก material things ที่ที่เราเรามีด้วยเราก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยเนาะฉันก็เลยซื้อแพ็กเกจพิเศษเป็นการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะอยากจะพาไปเราไปตรวจด้วยกัน
โอเคโอเค
ไป ถึงแล้วว้าวพร้อมไหมครับ
ใจใจรักเมียมากเลยนะคะ
ใจรักสุดๆเลยนะครับผมก็เลยพามาคนนี้สวัสดีครับ
กลัวเมียตาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มีการซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพอยู่นะครับผมของทั้งคู่เลยแล้วก็จองไว้แล้ว ทำได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
โอเค
ค่ะสำหรับแพ็กเกจที่คุณลีเดียแล้วก็คุณแมทธิวจองเข้ามานะคะ ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจ Ultimate Plus นะคะซึ่งในรายการแพ็กเกจก็จะมีการเจาะเลือดนะคะ
ครับ
วัดความดันสัญญาณชีพนะคะ แล้วก็จะมีการเก็บปัสสาวะกับ stool ในส่วนนี้จะมีการทำ ซี ที สแกน การอัลตราซาวด์ช่องท้องนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการตรวจ บี เอ็ม ดี ก็จะดูในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันนะคะ ส่วนของคุณลิเดียเองค่ะ จะมีการตรวจเมมโมแกรมที่จะคัดกรองในเรื่องของมะเร็งเต้านมได้ด้วย ในส่วนนี้ของคุณลิเดียแล้วก็คุณแมทธิวมีกังวลในเรื่องของสุขภาพด้านใดไหมคะ
ช่วงนี้ก็คือให้นมลูกปั๊มนมอะไรอย่างงี้ก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรอย่างงี้สามีไม่เคยนวดให้เลยไงก็เลยต้องมาแบบนะ
อืม อ้าวเราเรา
ตรวจ ตรวจให้ละเอียดแล้วก็สามีต้องกลับไปนวดทุกจุดที่เมื่อย
เราก็เราก็เลือกเลือกเลือกดูแลเป็นจุดๆเอา
อ๋อเหรอคะค่ะค่ะ
อ่าครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นของคุณลิเดียค่ะ พยาบาลจะแนะนำเกี่ยวกับการกายภาพบำบัดก็จะมีการทำเครื่อง พี เอ็ม เอส อันนี้จะช่วยในเรื่องของการปวด
พี เอ็ม เอส เหรอพี
พี เอ็ม เอส
เอ็ม เอส โอ้เป็นหนักมาก พี เอ็ม เอส หนักมากโอ้โหอารมณ์แบบสวิงแบบ
ไม่ใช่พีเอ็ม เอสแบบนั้น อันนั้นมันตอนเป็นเมนเท่านั้นไม่เกี่ยวอันนี้มันเครื่อง
สุดๆอ๋ออ๋อ
พี เอ็ม เอสไม่ใช่เกี่ยวกับการเป็นเมน
ย่อมาจากย่อมาจากอะไรนะครับ
เป็นเครื่องกระตุ้นค่ะ พี เอ็ม เอสค่ะใช่ถ้าในเรื่องของสมองอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อกระตุ้นกล้ามเนื้อ
มีความเมื่อยล้าต้องการกระตุ้นจะเป็นเครื่องของ ที เอ็ม เอส
ผมก็รู้สึกเพลียๆนะหมายถึงว่าในการทำงานมันจะต้องมีการพูดต้องมีการจำอะไรตลอดเวลาเลยมันมันมีอะไรที่ที่ช่วยกระตุ้นตรงนั้นไหมหรือว่าช่วยเช็คว่าแบบเฮ้ยเรา
จำสคริปต์เยอะสคริปต์เยอะ
ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไหม
ตัวนี้ค่ะต้องแนะนำเป็นเครื่อง ที เอ็ม เอส ก็คืออยู่ที่แผนกกายภาพเหมือนกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องกระตุ้น จะเป็นเครื่องกระตุ้นร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ ให้สมองเราทำงานได้ดีขึ้น
แล้วเราไปตรวจไอ้พี
ค่ะไป
เอ็ม เอส กับ ที เอ็ม เอส เนาะ
ได้ค่ะเชิญด้านนั้นเลย
โอเคเราไปเจาะเลือดอะไร
จัดไปขอบคุณครับ
Wellness Center
ถึงแล้วนะครับพักรวมใจรักนะครับ
ถึง
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่โรงพยาบาล
เอาไม่เกี่ยวเหรอโอเค ในความคิดผมเนี่ยนะของที่มีค่าด้วยมูลค่าสูงๆอ่ะมันมันสำคัญน้อยกว่าเรื่องของสุขภาพนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ให้ตรวจเต็มที่เลยนะฮะทุกตารางนิ้วของร่างกายเขานะครับว่าว่า fit and firm นะครับแล้วก็แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ <laughs> พ่อ
เช็คเลยนะเช็คเลยไหม
เดี๋ยวเช็ควันนี้พ่อเขากลัวภรรยาตายค่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่มีคนดูแลเขา
รักมากแต่วันนี้จัดชุดใหญ่นะครับเป็นเป็นแพ็กเกจ Ultimate Plus นะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะอันดับแรกนะคะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไร <laughs> ที่โรงพยาบาลเสียงดัง
พร้อมไหมครับ
พร้อม สวัสดี ค่ะ
สำหรับเครื่องนี้อะค่ะคุณลิเดียจะเป็นเครื่องแมมโมแกรมค่ะใช้สำหรับตรวจดูพวกแคลเซียมต่างๆใน
โอเค ในเต้านม
บริเวณเต้านมใช่การฉายภาพของเครื่องนี้นะคะก็จะมีแบบสองมิติแล้วก็สามมิติ
อ๋อ อย่างนี้
ซึ่งถ้าเป็นแบบสามมิติอะค่ะใช่เราจะได้ดูได้ทั่วเลยว่ามีแคลเซียมเกาะบริเวณไหนหรือมีอะไรที่ผิดปกติบริเวณทรวงอกก็จะรู้ได้เลยค่ะ
โอเค
แล้วก็ในส่วนของเครื่องตัวนี้นะคะความพิเศษค่ะอยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณลิเดียค่ะ
คืออะไรคะ
อ่าก็คือจะเป็นรีรีโมทค่ะปรับความแรงในการบีบอะค่ะ
จริงเหรอ
ของตัวเครื่องใช่
หมายความว่าไงคือเรากดเองเหรอคะจริงอะ
ใช่เราสามารถกดได้เองลองได้เลยค่ะ
อืดอุ้ยแบนแล้วแบนตั้งแต่แล้ว <laughs> ไม่ไหวเอาออกเอาออกได้กดมาเลย
เหรอคนกลัวเจ็บ
อ๋อเราก็จะเปิดรีโมทไว้
อ๋อปกติตรวจมะเร็งเต้านมเขาอย่างนี้เหรอพี่คือกดลงไปอย่างนี้
เขาก็จะกดลงไปให้แบนแต่แต่เลย ของเราไม่มีปัญหาตอนนี้เป็นแต่ถุงเท้าแล้วค่ะ ไส้ในไม่มีค่ะ ลูกสามคนเนี่ย
ลูกบีบลูกบีบ
<laughs> ลูกสามคนนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องการบีบให้แบนนะคะ แทบจะไม่มีอะไรมีแต่หนัง
ซึ่งข้อดีนะคะก็คือใครที่ทำทรวงอกมาไม่ต้องกลัวเลย เราจะปรับโหมดเป็นโหมด Implant ค่ะ โหมดตัวนี้จะสามารถเช็คได้ด้วยว่าซิลิโคนที่เราทำมามีการรั่วไหม
ดี รั่วหรือเปล่า
ใช่แล้วก็ทำได้ตามปกติเลยค่ะ
อ่า
และก่อนทำตัวนี้ค่ะ เราก็จะสอบถามเบื้องต้นของผู้รับบริการนิดนึงว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงตั้งครรภ์ไหมหรือมีการให้นมบุตรหรือเปล่า
ให้นมยังให้นมอยู่
ถ้าถ้ามีให้นมอยู่ไม่แนะนำดีกว่าค่ะใช
อ๋อโอเค เดี๋ยวบีบแล้วน้ำนมพุ่งนะคะ
่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดียจะต้องมาทำหลังจากให้นมลูกเสร็จ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องตรวจมวลกระดูกนะคะ จะสามารถตรวจดูมวลกระดูกภายในร่างกายของเรานะคะ
อย่างเดียเนี่ยมีลูกแล้วสามคือมีลูกเยอะ แล้วก็ให้นมบุตรเยอะเสียแคลเซียมเยอะ นี่ควรตรวจเลยดีไหมคะ
สามารถตรวจได้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะประเมินดูภาวะกระดูกแตกหักภายในระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้าได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมวลกล้ามเนื้อกับมวลไขมันของคุณลิเดียนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ normal นะคะ
และนี้รอผลนานแค่ไหนครับตัวนี้
ไม่นานค่ะ เดี๋ยวเครื่องสามารถที่จะ analyze ออกมา แล้วก็ฟังผลได้เลยภายใน
อะไรสิเลย
ห้า นาทีค่ะใช่
อ๋อเหรอ อ้าว
สแกนขาที่สามไปแล้ว
ก็รู้อยู่แล้วว่าแข็งแน่
<laughs> ขาที่สามเหรอ
สวัสดีครับคุณหมอคร
สวัสัดีค่ะ
บ นี่เป็นบริการที่ผมซื้อเพิ่มนะครับนอกจากแพ็กเกจตรวจสุขภาพแล้วนะครับก็เขาบอกว่าจะช่วยสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับหรือมีการปวดหัวหรือต้องใช้สมองแบบว่าค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ หลักๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่า ที เอ็ม เอส นะคะ Transcranial Magnetic Stimulation นะคะ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องแม่เหล็กนะคะ
อ่าฮะ
จะไปช่วยกระตุ้นในส่วนของ brain นะคะจะทำให้หลั่งสารออกมา
ครับ
แล้วจะทำให้ความเครียดหรือว่าการนอนไม่หลับเนี่ยช่วยบรรเทาได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
โอ้ต้องการมากเลยนะครับแต่เราก็จะไปว่ายน้ำกันเลยนะครับตอนนี้โอเค
ได้ <laughs> โอเคขออนุญาตใส่หมวกใส่ได้เลยนะคะโอเคค่ะ
ได้เลยครับ ผม
โอเคคุณมาที่ปล่อยตัวสบายๆนะคะ รีแลกซ์ได้เลยนะคะแต่ถ้าทำไปแล้วบางคนรู้สึกว่ามีน้ำตาไหลเจ็บอย่างเงี้ยก็ก็บอกได้นะคะ
อืม <laughs> จริงเหรอ
<laughs> ของกระแส
โอ้ย
ตกใจนิดนึงอ่าพอเรา test แล้วสมมติว่าเราได้ความเข้มอยู่ที่เท่านี้ มันจะต้องคูณไปที่เท่าไหร่ถึงจะสามารถกระตุ้นให้แต่ละบุคคลได้ เพราะฉะนั้นโปรแกรมหรือว่าความเข้มในแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะอยู่ท่านี้ไป สามสิบเจ็ด นาทีนะคะจนกระทั่งจบกระบวนการนะคะ
ดีครับอันนี้
ค่ะ
หลับดีหลับดี
ตัวนี้หลับดีแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เครื่อง ซี ที scan ใช่ไหมครับโอเค
ค่ะ เครื่อง ซี ทีสแกนวันนี้เดี๋ยวเราจะทำ
ครับ
ซี ที แคลเซียมสกอร์ค่ะ ดูปริมาณแคลเซียมในหลอดเลือดหัวใจค่ะ หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจค่ะ เครื่อง ซี ที สแกนเครื่องนี้ค่ะ จะเป็นรุ่นที่มีจำนวนสไลด์ สี่ร้อยสี่สิบสาม สไลด์ ก็คือมันสามารถสแกนได้ในเวลารวดเร็วอะค่ะ พอใช้เวลาในการสแกนเร็วอะค่ะ ปริมาณรังสีที่ใช้ก็จะลดน้อยลงด้วย
โอ้ดีเลย
ค่ะ รอผลสำหรับ ซี ที สแกนนะคะ ก็จะใช้เวลาถ้าอย่างเร็วเลย ชั่วโมงสองชั่วโมงผลก็ออกแล้วค่ะ
สองชั่วโมง โอเคครับผมจะรอดูครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นเครื่อง พี เอ็ม เอส ค่ะ หรือเรียกว่าเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้ากระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ คือมันจะทำให้อาการเมื่อยมันหายไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็คือตัวเครื่องนี้มันจะไปกระตุ้นที่เส้นประสาทได้โดยตรง
อ๋อ
คือเส้นประสาทเราใช่ไหมคะ มันจะรับความรู้สึก แล้วก็รวมถึงสั่งการของกล้ามเนื้อให้เกิดการเคลื่อนไหวได้ ทีเนี้ยตัวเครื่องเนี่ยเขาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตัวคลื่นเนี่ยจะไปกระตุ้นที่เส้นประสาท ทำให้เส้นประสาทเนี่ยไประงับหรือว่าบล็อกอาการปวดตรงจุดบริเวณที่เรามีอาการปวดนั้นๆ
อืม
ทำให้อาการปวดลดลงค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอเค
ตอนนี้เราจะเป็นการสแกนหาจุดที่มีอาการปวดก่อนนะคะ จุดกดเจ็บก่อน ตรงจุดกดเจ็บเราจะรู้สึกหน่วงๆล้าๆนิดนึง
มันยกแขนขึ้นมาเลยอ่ะ
เออนี่ยกเองถูกไหม
เออไม่ได้ยกเองเครื่องมันยกให้หมดเลยดิเธอ
เราทำให้ยกสูงกว่านี้ได้ไหมคะให้มันแบบ
ได้ค่ะโดยการเพิ่มเพิ่ม amplitude ได้
เออ แต่มันก็ไม่ได้เจ็บนะแต่มันรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งไม่
ไม่เจ็บใช่ไหม เสียงเหมือน
ใช่ค่ะ
เสียงเหมือนมันจะเจ็บ
เสียงเหมือนจะเจ็บเหมือนเหมือนช็อตไฟฟ้าลงไปแต่มันไม่ใช่
ใช่แต่มันไม่เจ็บนะเสร็จแล้วอ่ะ
อ่า เป็นไงบ้างคะ
เอาจริงๆมันก็สบายนะเดี๋ยวรู้สึกว่ามัน มันไม่เหมือนการแบบ มา รักษามันเหมือนมาแบบสบายๆอ่ะเหมือนแบบได้นวดคือแบบพอโดนเครื่องปุ๊บมันยุบเข้าไปถึงข้างในอ่ะก็ก็ช่วยนะอาการอาการเมื่อยก็รู้สึกว่ามันมันเบา
เบาลงนะคะ
ใช่ ดีเลยค่ะ
เป็นไงบ้างจ๊ะตรวจเรียบร้อยแพ็กเกจตรวจสุขภาพชุดใหญ่ของเราวันนี้
จริงๆแล้วดีมากนะพี่แม่เพราะว่าคือเข้ามาแล้วมันไม่เหมือนโรงพยาบาล
ชอบไหม อืม
คือเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยมันคือ
เป็นโรงแรมเป็นโรงแรมอ่าหรูสวย
มันคือโรงแรมเหรอ <laughs> เหมือนเหมือนแบบเป็นอะไรนะ well wellness retreat แบบที่ที่เวลาเขาแบบ
ประมาณนั้นใช่
ไปเพื่อแบบดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนอย่างนั้นเลยแล้วอุปกรณ์เขาใหม่มาก
อืม ใช
ให่ ม่แล้วเครื่องแบบทันสมัยมาก
แล้วก็ชอบตรงนี้ว่าทั้งคุณหมอแล้วก็ทางพยาบาลอ่ะคือเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลเราได้เยอะมากๆเลยเกี่ยวกับทั้งเครื่องที่ทันสมัยแล้วก็เกี่ยวกับบริการที่เราได้ทำ
ใช่ใช่เห็นเขาบอกว่าคุณหมอเนี่ยคือเขาจะแบบรู้แบบโรคแบบ specialist ลงไปเลยคือไม่ใช่แค่โอเคโรคหัวใจนะแต่เขาจะรู้แบบโรคหลอดเลือดตีบหรือว่าแบบอะไรที่แบบเจจาะไปเป็นแบบ
อืม อ่า คือไม่ใช่หมอเฉพาะทางเป็นหมอแบบเฉพาะโรคเลย
อ่าเฉพาะโรค
นี่แล้วก็มีหมอที่เป็นหมอประจำ family ของเราเลยจะเป็น head คนหนึ่งสามารถดูแลทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกอะไรอย่างนี้ก็จะส่งต่อให้กับหมอท่านอื่นใช่
อ่า คือเขาจะรู้ประวัติ เขาจะรู้ประวัติครอบครัวก็เอาไปว่าจะมีหมอแบบประจำตระกูล
อ่าเป็นแบบบริการแบบ personalize
เป็นโรงพยาบาลแนวคิดใหม่นะคะแล้วก็เขาใช้ระบบ เอ ไอ เทคโนโลยีในการประมวลผลทุกอย่างมันก็ทำให้ลด human error ที่จะเกิดขึ้นได้
ผลของเราก็คือก็ก็มีสามช่องทางที่สามารถที่จะที่จะรับได้ก็คือถ้าเกิดมีเวลาตรวจเสร็จแล้วก็อยู่รอรับผลได้เลยถ้าเกิดไม่ไม่สะดวกกลับบ้านไปก่อนก็สามารถให้ทางโรงพยาบาลโทรแจ้งหรือว่าอยากจะกลับมาฟังจากคุณหมอด้วยตัวเองก็นัดเข้ามาใหม่นี่คือโรงพยาบาลร่วมใจรักครับระดับพรีเมียมแต่ว่าราคาเข้าถึงง่ายมากเลยแล้วก็มาง่ายด้วยครับแค่ลงทางด่วนสุขุมวิทหกสิบสองก็มาถึงได้เลยรถไม่ติดแน่นอนจ้า